ค่ะท่านผู้โดยสาร ตอนนี้เรากำลังขึ้นเขานะคะ <laughs> โชเฟอร์ <laughs> โอ้ วันนี้เรามาเส้นอะไรนะพ่อ สากเหล็ก ใช่ไหม พิษโลก พิษณุโลกก็บอกว่าเส้นนี้ทางขึ้นเขาประมาณสิบสองโล แต่ถ้าเราไปทางเพชรบูรณ์น่ะยาว ขึ้นเขาเหมือนกัน นี่
ลองรถหนักนะ
รถหนัก แซงไม่ได้เลย ห้ามแซง เอาแล้วเปิด เปิดลมชมวิวใช่ไหมเนี่ย วันนี้เราจะพาขึ้นเขา ทางกลับสุโขทัย อ่า หูเริ่ม อื้อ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  ตอนนี้เราต้องหาอะไรเคี้ยวนะคะ ไม่งั้นหูท่านจะอื้อ แล้วดันขับตามรถพ่วงซะอีก ห้ามแซง เส้นทึบ
นี่น่ารักมากเลยแอบให้เรา
ห้ามแซงเส้นทึบ โอ้ย นี่นี่นี่ อันนี้เราอยู่บนเขาสูง อันนี้เรามา โอ้ ต้นไม้ ชมวิวข้างทาง กล้วย กล้วยป่า ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้ว สี่โมงจะห้าโมงเย็นแล้ว
บรรยากาศดีนะเนี่ย
อ่า บรรยากาศดีมาก โอ้ย
อืม
ตะวัน ตะวันทิ่มแทง ต้องระวังนิดนึง โอ้ นี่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  อุ้ยบอล บอลสี บอลสี บอลสี
ขึ้นเขาไม่ค่อยชอบเปิดแอร์เท่าไหร่
อืม แม่ค้าสวยจัง
อากาศมันชื้น
นี่คือบ้าน อากาศ อากาศหนาวแน่นอน เต็นท์ก็ไม่ได้เอามา จะได้กางเต็นท์นอน เพราะว่ามีคนเอาเสื้อมาสามตัว <laughs> กะว่าคงจะได้มาวิวเขา
อืม
เนี่ยวันนี้เราพามาแล้ว วิวเขาหนาวแน่นอน
อืม
นี่ดูเนินนี้นะเนี่ย โอ้ยโค้ง โค้ง โค้งโค
ถ้าได้ไป้
ง
สวนอาจีก็หนาวแน่นอน
หนาวแน่ เดี๋ยวเราอาจจะไป อ้าวอันนี้ อันนี้ก็เข้าเขตเพชรบูรณ์อีกแล้วนะเนี่ยพ่อนะ พันกล้าไม้เพชรบูรณ์นะเมื่อกี้
พื้นที่ตรงนี้มันยังอยู่ในเพชรบูรณ์อยู่
อ๋อ เราว่าเราเลี้ยวมาทางพิจิตร แต่ว่าเขตแล้วนะ เขต กล้าไม้สัก โอ้ กล้าไม้เพียบเลย ไม้ประดู่ ไม้มะค่า ดีนะ ยังทำมีที่ว่างจะเอามากล้าไม้ไปสักยี่สิบต้น <laughs> พอดีว่าที่ไม่มี อ้าว วนอุทยานเขาลัง
เอาไม้เข้าได้แต่คนต้องนั่งบนหลังคา
อืม อ๋อ ตรงนี้คือ วนอุทยานเขาลัง นี่อยู่บริเวณนี้นะคะ ดูดูดู สวยงาม อุทยานเขาลัง โอ้ เขาเรียกว่าอยู่ อยู่ติดเขาเลย
พี่จอดให้น้องไปก่อนก็ได้นะนะพี่
อยู่ชายเขา
<laughs> พี่รถใหญ่
พี่ไม่สนใจเลยพี่อ่ะ
อืม พี่ก็จะไปชิวเหมือนกันนะ
เขาตรวจจับความเร็วนะคะ ห้ามเกิน ห้ามขับเกินสี่สิบ ถ้าไม่งั้นคุณจะต้องมีใบสั่ง หุ้ย มีเกวียนด้วย นี่ อุ้ย บอน บอนสี เสียดายเนาะ ไม่มีที่ว่าง <laughs> เดี๋ยวดู
ถั่วและก็มานะคะถั่วและถั่วและ
อะไรวะ
กินในนี้หมดแล้วไหนบอกมีขนมอะไรอะ
สาธุค่ะ บอกเจ้าที่ เจ้าป่าเจ้าเขาขออนุญาตแซงนะเจ้าค่ะ เฮ้ย
ก็ไม่ให้แซง
แซงแล้วค่ะแซงแล้ว
กระพริบกระพริบไฟแสงค่ะ
อ๋อ เขาให้สัญญาณ มารยาทดีมาก อ่าสัญลักษณ์ทางคดเคี้ยวนะคะ
น่าแซงเราแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ อ้าว เพื่อนหมามานั่ง อ๋อ เมื่อกี้เราเห็นเนินเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห ถ้าขึ้นไปทำบ้านเนาะ โอ้ มุมนี้สวยเนี่ย นานๆจะได้มา ลัดเลาะ บ้านชายเขานะคะ โอ้ สวน เอ่อแก้วมังกรมะละกอ
แก้วมังกร
เออ เสียดาย <laughs> ไม่ได้ชมสวน โอ้ย พืชพันธุ์ไม้เพียบ โอ้ย นี่วิววิว อืม ถ้าแจ็คพอตมานะ <coughs> แจ็คพอตจะ ตื่นเต้น เคยพาไป เอ่อ กางเต็นท์นะนะว่านะ กางเต็นท์ เมื่อไหร่จะไปกางเต็นท์กันอีก อืม ตั้งแต่โควิดมาไม่ได้ไปไหนกันเลย พามาชมวิว ถนนโคตรเคี้ยวเลี้ยวรถนะคะ ต้องขับด้วยความ ไม่ประมาท อันนี้ แสดงว่า เขา ป้องกันไม่ให้ดินสไลด์ นี่ ก็เอาคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ จบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ บ้านสุโขทัยรุ่งอรุณแห่งความสุข บ๊ายบาย